ใกล้ส่งงบการเงินของปี หกห้า แล้ว อย่าลืมล็อกงวดบัญชีกันด้วยนะคะ ฟังก์ชันที่จะช่วยให้นักบัญชีทำงานสะดวกขึ้น เพราะสามารถป้องกันไม่ให้ใครก็ได้ ไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมเอกสารในส่วนที่ปิดงบไปแล้วนั่นเองค่ะ โดยเราสามารถเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า ตั้งค่าด้านบัญชี และเลือกล็อกงวดบัญชีได้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถล็อกงวดบัญชีที่ต้องการ โดยเลือกจากวันที่เริ่มต้น เช่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสอง จนถึงสิ้นปี คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เหตุผลที่ล็อกเอาไว้ด้วยนะคะ เช่น ปิดงบการเงินปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้ว เป็นต้นค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่สามารถล็อกงวดบัญชีได้ ก็จะต้องเป็น user ที่เข้าถึงเมนูบริหารบัญชีได้นะคะ เช่น เจ้าของกิจการ สำนักงานบัญชี หรือนักบัญชีนั่นเองค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามทีมงานของเราได้ตลอด เจ็ด วันเลยนะคะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์ และในแอปมือถือ สมัครใช้งานฟรีทุกฟังก์ชัน สามสิบ วันค่ะ